สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่กับน้องบอลก็มาปล่อยปลานะคะ เนื่องคล้ายวันเกิดคุณแม่นะคะ แล้วก็มาปล่อยปลาที่แม่น้ำปิง คน เราจะลงไปปล่อยปลากันนะคะทุกคน น้องบอลนำลงไป น้องบอลเราไปตรงนู้นไหม ตรงนู้นไหม ขณะนี้เราก็ลงมาอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำปิงแล้วนะคะ เราจะไปหาที่ปล่อยปลา ลมเย็นๆนะคะทุกคน ลมเย็นดี เราจะปล่อยปลาตรงนี้เนาะ นี่เราก็นั่งอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำปิง ฝั่งนู้นนะคะทุกคน ให้น้องวันแกะถุงปลาก่อน อ่ะน้องเทเบาๆ นี่แล้วก็มาปล่อยปลา ว้าว ค่อยๆลง ค่อยๆลง ว้าว ก็เรียบร้อยนะคะ เก็บถุงขยะครับ อ๋อ เขาพายเรืออยู่ในนู้นนะคะทุกคน โอ้ยเก่งมากเลย เขากำลังพายเรืออยู่ข้างหลังของคุณแม่นู่นนะคะทุกคน ขณะนี้น้ำก็เยอะอยู่เนาะ แม่น้ำปิง ตอนนี้ประมาณหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ หนึ่งทุ่มแล้วก็น้ำก็จะเป็นน้ำสีแดงๆนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นน้ำฝนเนาะ นี่ สวยนะคะทุกคน ข้างหลังของคุณแม่สวยมาก ถ้าเป็นวันลอยกระทงนี้ โอ้โห แถวนี้คนเยอะมากนะคะ คือเขาก็ทำที่ลอยกระทงเต็มไปหมดเลย ยาวไปตรงนู้นเลยนะคะ ตรงสะพานข้ามแม่น้ำปิง ว้าว วันนี้ก็เอา น้องบอลหาย เดี๋ยวคุณแม่จะพาขึ้นไปข้างบนนะคะ ข้างบนอันนี้ แล้วก็จะไปถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ว่าเชียงใหม่นี้ก็สวยงามน่าเที่ยวมากๆ สะอาดนะคะ เดินขึ้นบันไดมา เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปตรงที่เจดีย์ขาวนะคะทุกคน ทุกคนก็จะรู้จักเลยบอกว่าเจดีย์ขาวกาดเมืองใหม่นะคะ เทศ เทศบาลนครเชียงใหม่นะคะ โอ้ยลมเย็นดีมาก บรรยากาศดี แล้วก็ออกมากันตอนเย็นนะคะ ซึ่งตอนเช้าน้องบอลมีเรียน น้องเรียนพิเศษ นี่ก็คุณแม่ก็พามา ที่เจดีย์ขาวนะคะ เดินมาถึงนี้แล้ว นี่นะคะ ข้างหลังของคุณแม่ก็จะเป็น เจดีย์ขาว บังต้นไม้ต้นไม้บังหรือว่าเรา <laughs> แต่คุณแม่ ถ่ายให้ดูนะคะ ได้เห็นชัดเจน นี่นะคะ เจดีย์ขาวกาดเมืองใหม่ ฝั่งแม่น้ำปิง ว้าว เชียงใหม่ก็สวยมากนะคะทุกคนบรรยากาศก็ดีดี นะคะ ให้ดูรอบๆแล้วนะคะ ตรงข้างหลังนี้ก็เป็น เทศบาลนครเชียงใหม่เทศบาลเจดีย์ขาวนั่นเอง ว้าว น้องบอล คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ วันนี้เราก็มาปล่อยปลาเรียบร้อย แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องแม่ลูกพาลุยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราไปข้างหน้าของครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ